ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้โอปอพารวย กะ สิไปย่ำโค้งสุดท้ายเซียนเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้ผ่านหน้าบ้านเพิ่นนะคะ
ครับผม
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ ไปถามเลยค่ะ เพราะว่าใกล้มื้อแล้วแล้วก็โค้งสุดท้ายหรือเพิ่นสิมีสามตัวให้หรือว่าเพิ่นสิเน้นหรือเพิ่นสิเปลี่ยนเลขก็สิได้รู้กันเนาะค่ะในมื้อนี้ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้ากดติดตามกด subscribe ทางช่องเนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางกะ มีความเสี่ยงพี่น้อง งวดที่แล้วก็หลุด แต่ว่าเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นการหลุดเป็นครั้งแรก
ครับผม
ก็มาฟังเบิ่งงวดนี้เพิ่นสิหลุด หรือเพิ่นสิเข้านะคะ แต่ว่า ทางช่องก็อยากให้เข้าละค่ะพี่น้องเพราะ เอฟ ซี สิได้เงินเนาะเพอ เอฟ ซี ตามหลายคือกันเซียนเก้า หรือว่าเซียนสางแป้นนะคะ ค่ะก็สิได้มาติดตามไปพร้อมๆกัน ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจ เป็นบรรยากาศการเดินทางค่ะ
พอดีไปคำชะโนดพอดีนะครับผมผ่าน
ค่ะไปคำชะโนดพอดีพาน
ครับ
โอปอเพิ่นกะ ขับรถค่ะ
ขับรถ
ขับรถเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาก็ลากเวลาไปหาคุณแม่จังหน่อย
<laughs> ครับ
เพราะว่าคุณแม่เพิ่น ให้เลขมาโหลดค่ะ
ครับผม เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายของแม่เก้า
ค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ ตอนนี้มันสองสาสองโมงกว่าสิเข้าสามโมง
ครับแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม ใกล้แล้วเนาะ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ครับ ใกล้แล้ว ใกล้วัน
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะขับรถเดินทางไปนำกัน เพราะว่าเราก็บ่ได้เว้าหลายเนาะเพิ่นให้เลขมาโหลดค่ะ
ครับผม
แต่ก็ทำให้มันได้เวลาก่อน ไปฮอดก็สิได้เลขค่ะ
เป็นคลิปสั้นๆ ครับ
มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นเนาะค่ะ บ่น่าสิเกินสิบ นาทีเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้
ครับ
รับทราบตัวเลขค่ะ โอ้มื้อนี้แดดจ้าเนาะค่ะ เป็นตะฮ้อนอีกแล้ว เป็นตะฮ้อนแห้งค่ะมื้อนี้
โอ้ นี่ร้อนนะครับ
แม่น
ตัวเลขของแม่เก้าก็ปล่อยมารอบนึงแล้วครับเนาะ
เดินทางไปบ้านสร้างแผ่น แดดเปรียงๆเลยค่ะมื้อนี้
ครับ
แต่ว่าเลขเล่าก็บ่ค่อยเปลี่ยนหรอกค่ะแต่ว่าก็กันพลาด แอดก็สิไปขอสามตัวให้
อืม
อ๋อเราบ่ทันเคยปล่อยสามตัว
ครับ
ไปถามเบิ่งว่าเป็นจังไดแต่ว่าความฝันเพิ่นฝันดีอยู่
อืม
เพิ่นฝันว่าอั่น ได้หาบเนื้อขึ้นคฤหาสน์เนาะ
นี่แหละครับจะไปแปลความฝันกับพ่อนี่นะเนาะ
ค่ะ หาบเนื้อขึ้นคฤหาสน์พุ่นนะ ก็ถือว่าฝันดี
เดินทางกันครับผม อีกไม่ไกล
ยามมื้อเช้าก็รถติดอยู่ค่ะมื้อนี้ สำหรับแนวทางก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเฮาชอบเฮาก็จั่งตาม เลือกตัวเฮามาก็ซื้อไว้พอฟังก่อนพี่น้อง ค่ะให้มันถือเข้าก่อนเนาะ
ครับผม
บ่แม่นว่าสิไปดึกเอาดึกเอาเห็นเพิ่นถือหลายๆก็บ่ไหวเดิหาเพิ่นบ่ถือสิเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่ค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม
อ่าเฮาก็ฟังเบิ่งก่อนซื้อไว้พอฟัง
ชมบรรยากาศได้
ค่ะ
นะข้างหน้า
มันสิติดป้าย
อืมใช่อยู่
อืม ป้ายมันหลาย ว่าอันนี้ก็ติดสต็อปเพียงนั้นไว้เพราะว่ามันติดป้าย
อืม
ค่ะ
เดี๋ยว ไปกันอีกทีก็ได้
ค่ะบัดนี้ ช่วงนี้บ่มีป้าย แดดคือร้อนคักเนาะ มื้อนี้ไปเฮ็ดคลิปเป็นตาร้อนพี่น้อง เมื่อวานร้อนหลายสิเป็นลม ร้อนเอาอีหลีเนาะ
วันนี้เราก็จะไปบ้านดุงต่อนะครับเนาะกำลังเดินทางไปบ้านดุง จังหวะพอดีผ่านบ้าน แม่เก้าพอดีนะครับ ก็เลยจะไปย้ำโค้งสุดท้ายให้เลย เอฟ ซี ขอมาเยอะมากครับผม
บางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นคลิปว่าซั่น เข้าไปในวิดีโอทางช่องเด้อค่ะ เข้าไปแล้วก็ไปกดคำว่าวิดีโอเนาะ เข้าไปในช่อง เขาก็สิไล่ตั้งแต่วิดีโอแรกฮอดวิดีโอสุดท้าย ก็ไปไล่เบิ่งคลิปเบิ่งเนาะค่ะ บางท่านเพิ่นก็บ่เห็น หรือว่าก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้
โอ้รถเยอะ ครับตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะถึงแล้วนะครับเนาะ ครับ เราก็จะมาขอแนวทางกันนะครับผมสำหรับแนวทางครับตอนนี้ก็เดินทางนะครับเดินทางใกล้ถึงแล้วนะฮะ สำหรับแนวทางนะครับเนาะ สำหรับแนวทาง ของแม่ก้าวนะครับนี่นะครับโอ้บ้านสร้างแป้นนะครับผม นี่นะครับ ครับเดี๋ยวรอเบิกทรัพย์นาคีลงไปถามแนวทางแม่ก้าว สักสิบนาทีนะครับเนาะ
ค่ะสำหรับตัวเลขกลับไปถามมาเรียบร้อยนะคะ ได้มาแล้วค่ะ หกสี่แปดสองหกเก้าค่ะ งวดนี้พิเศษแน่คุณพ่อเพิ่นให้สามตัวมา ตัวที่คุณพ่อเพิ่นซื้อเนาะ สี่หกสี่ค่ะ เป็นตัวเลขที่เพิ่นซื้อนะคะ กับพิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ งวดที่แล้วค่ะว่าเขามาลุ้นว่างวดนี้ของเพิ่นสิเข้าบ่หลายๆท่านก็ติดตามค่ะเลขตัวเลขของเซียนเก้าคนติดตามหลาย ค่ะมื้อนี้ก็เป็นรอบแก้มือเนาะค่ะหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะมื้อนี้ก็ติดตามให้ท่านผู้ชมแต่เช้านะคะ ค่ะถือว่าโชคดีค่ะได้ตัวเลขสี่หกสี่นะคะสำหรับผู้อยากซื้อสามตัว ค่ะกลับไปกลับมาพร้อม ค่ะผู้ใดมักตัวเลขสามตัว ค่ะสองตัวดึงลอตเตอรี่ได้เนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันดีค่ะ ไปถามเพิ่นแนวฝันว่าได้ ขนเขามากองไว้บ้านว่าซั่น ฝันคืองวดนี้เพิ่นมั่นใจ ฝันคือฝันหมานอยู่ว่าซั่น ค่ะ เพิ่นก็จัดไปเรียบร้อยเพิ่นก็กวาดซื้อลอตเตอรี่ นะคะเพิ่นซื้อทอกันหมดซุโตเนาะพี่น้อง ถามว่ามีตัวเน้นบ่เพิ่นก็เน้นเบิดซุโตกลับพร้อมบนล่างเด้อเพิ่นว่า ค่ะ มันก็เป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องน้ำแน่ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจและค่ะบ่พลาดแนวทางก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านก็ยังบ่ทันเห็นคลิปก็มีค่ะ แอดก็เฮ็ดลงหลายรอบอยู่นะคะ ก็เข้าไปเบิ่งในช่องนะคะไปไล่วิดีโอเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนค่ะ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยทุกทุกท่านค่ะโชคดีมีชัยเด้อ